เป็นเรื่องของรักต้องห้ามระหว่างผู้ชายนะคะ ฝ่ายชายนี่เป็นคุณอาไปพบรักกับหลานสาว ซึ่งอายุห่างกันถึง 10 ปี แล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
อืม
คือตัวผู้ชายเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับพ่อแม่ของฝ่ายหญิงนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มาสนิทสนมกันจนกลายเป็นแฟน ตอนนี้ก็มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน โดยที่บ้านของฝ่ายชายไม่มีใครรู้ ส่วนที่บ้านผู้หญิงเนี่ยทั้งแม่และพี่สาวทราบเรื่องนี้กันแล้ว ก็บอกว่าไม่เป็นไรปกติ แต่ตัวคุณผู้ชายบอกรู้สึกผิดในบางเวลา อยากจะถามว่าควรจะบอกที่บ้านให้รู้หรือเปล่า ลึกๆเนี่ยกลัวบ้านที่บ้านจะรับไม่ได้ และถ้าเรามีลูกด้วยกัน เด็กที่เกิดมาจะมีปัญหาไหมจะมีปัญหาด้านใดบ้าง แล้วถ้ารุ่นลูกเกิดปกติ ถามต่ออีกนะคะ รุ่นหลานจะมีปัญหาอีกไหม มีทางแก้ไขอะไรไหมคะคุณหมอ
อืม
อันนี้เป็นปัญหาเรื่องรักในเครือญาตินะคะคุณหมอต้อหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
ค่ะ
incest
Incest
นะคะ
ครับ
รักในเครือญาติรักในเครือญาตินี่ถือว่าปกติไหมจริงๆแล้วปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นรักต้องห้าม แต่รักต้องห้ามนี้ไม่ใช่ต้องห้ามเฉพาะทางเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีศีลธรรมอย่างเดียวแต่ต้องห้ามในด้านกฎหมาย และด้านศาสนาด้วย
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะศาสนาบางศาสนาบัญญัติเลยว่าไม่ให้รักต้องห้ามหรือรักในเครือญาติเนี่ยนะคะไม่ถูกกฎของหลักศาสนานะคะ
เออค่ะ
ครับครับ
หลักศาสนา
ญาติสักชั้นไหนคะถึงจะห้าม
ทีนี้เขาแบ่งเป็น2ชั้นค่ะทีนี้จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับขนบธรรมเนียมประเพณีและประเทศแต่โดยทั่วไปจะแบ่งเป็น2ชั้นก็คือ1ต้องห้ามรุนแรง
ค่ะ อืม
ต้องห้ามอย่างรุนแรงนี่ก็คือว่าสืบสายโลหิตโดยตรงชั้นบนขึ้นเลยไปหรือชั้นล่างลงมา
เช่นพ่อกับ
พ่อแม่ลูก
เช่น
ลูก
อันนี้ไม่ได้แน่นอน
พ่อแม่ลูกและอีกอันหนึ่งก็คือร่วมบิดรมารดาแม้ว่าจะร่วมบิดาคนเดียวหรือร่วมมารดาคนเดียวก็คือล
ชั้นูพี่น้องกันจริงๆเป็นพี่น้องพ่อแม่เดียวกัน
ก พี่น้องกันอันนี้ถือว่าต้องห้ามรุนแรงนะคะ
ครับ
อีกอันนึงคือต้องห้ามที่หย่อนลงมานะคะอ่อนลงมาก็คือต้องห้ามระหว่างหลานกับหลานหรืออากับหลานหรือลุงกับหลาน อัน
อ่า
อืม
นี้เป็นการต้องห้ามที่หย่อนลงมาฉะนั้นการแต่งงานหรือว่า incest ในเครือญาติเนี่ยปัจจุบันถือว่าเป็นเรื่องต้องห้าม
จึงห้าม
อืม
และโรคที่เกิดขึ้นนะคะคุณฮาร์ดเยอะมากโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยโรคที่เราเจอมากคือทาลัสซีเมีย
โรคเลือด
อืม
โรคเลือดโลหิตจางนะคะ
ค่ะ
ชนิดที่มันมีปัญหาคือแอลฟาเบต้า หรือชนิด E เนื่องจากว่าพี่น้องเดียวกันเนี่ยหรือพ่อกับแม่กับลูกเนี่ยนะคะจะมีเหมือนกันฉะนั้นถ้ามีแอลฟามาจับแอลฟาเด็กคนนี้อาจจะตายในครรภ์นะคะเป็นเด็กเรียกว่า
โอ้
hydrops เด็กบวมน้ำตายในครรภ์หัวใจโตนะคะแล้วก็มีน้ำขังตามร่างกายถ้าเบต้ามาจับเบต้าเด็กคนนี้ตับโตม้ามโตแต่ไม่เสียชีวิตเพราะการแพทย์เราปัจจุบันแข็งแรง
โอ้
ตับโตม้ามโตแต่ต้องเปลี่ยนเลือด
ครับ
กันทุก3เดือน6เดือนอะไรเงี้ยนะคะหรือบางโรคที่ในอดีตเราก็เจออย่างเช่นว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยโรคเลือดไหลไม่หยุดฮีโมฟิเลีย
ครับ อ๋ออเล็กซานเดรียลูกของโรมานอฟ
ค่ะ
อ่า
ลูกของพระเจ้าซาร์
เนื่องจากแต่งงานในเครือญาติแล้วก็ลักษณะด้อย
ฮะฮะ
ใช่
มาเจอด้อยฮีโมฟิเลียชนิดทั้ง A ทั้ง B ก็จะเจอเยอะนอกจากนั้นโรคทุกระบบเลยจะเจอเยอะเป็นลักษณะด้อยเช่นตาบอดสีหูหนวก
อ๋อ
ผิวหนังเป็นคล้ายๆเกล็ดงูนะคะโรคตับโรคไตโรคปอด
อ๋อ อ๋อ
โรคกระดูกบางนะคะ
ทั้งหมดนี้มาจากสายเลือดใกล้
สายเลือดที่เป็นลักษณะด้อยมาเจอด้อยนะคะแต่กรณีที่เป็นหลานในกรณี
อ๋อครับ
อืมอย่างรายนี้ก็คือ
ในหลานกับอานี่โอกาสอาจจะไม่ถึง50
ค่ะ
แต่ก็โอกาสที่จะเจอลักษณะด้อย
ก็มี
ค่ะซึ่ง
นะฮะ
ทีนี้
ค่อนข้างอันตรายค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเหมือนกับว่าตอนนี้มีทางเลือกสมมุติว่าทั้งสองทั้งฝ่ายนี้บอกว่าเลือกอยากที่จะใช้ชีวิตคู่ต่อไป
ค่ะ
โรคทั้งหมดที่ว่ามานี้มีวิธีการแก้ไขหรือการป้องกันไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะบางโรคที่สามารถจะตรวจเรียกว่าตรวจก่อนคลอดได้นะคะโดยการเจาะคอร์ดบัตรหรือว่าเจาะสายสะดือเด็กนะคะ
ค่ะ
อืม
เอาเลือดจากเด็กนะคะไปตรวจดูอย่างเช่น
ครับ
อืม
โรคทาลัสซีเมียนะคะแต่บางโรคหะตรวจไม่ได้ค่ะคุณหมอต้องคลอดออกมาแล้วถึงตรวจเจอ
อือฮึ
อืม
นะคะฉะนั้นก็สรุปว่าไม่สามารถป้องกันการเกิดได้
อืม
100%
ครับ
ค่ะ
นะคะ
อืม
แต่ อันนี้ต้องถามแบบฟันธงนิดๆแนะนำไหมคะรายนี้สมมุติว่าเนี่ยเป็นระดับอาหลานกันเนี่ยค่ะ
ตาบูไหมตาบูอ่า
อา
แนะนำเนื่องจากว่าอากับหลานเนี่ยโอกาสเกิดไม่ถึง 50%
ค่ะ
นะน่าจะต่ำกว่า 50% แต่ถ้าคิดว่า
ครับ
กรณีนี้เนี่ยรักกันจริงๆทางกฎหมายอนุญาตคือตัวเองเป็นหมอสูนะคุณหมอต้อมีการแจ้งเกิดด้วยเราก็จะรู้ว่าตรงนี้อนุญาตหรือไม่อนุญาตกฎหมายจะไม่อนุญาตกรณีที่ว่าเป็นพ่อแม่สืบสายโลหิตกัน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
นะคะพ่อกับลูกแม่กับลูกนะคะ
อืม นี่กฎหมายไทยก็ไม่อนุญาต
กฎหมายไทย ไม่อนุญาตกรณีที่พ่อกับลูกแม่กับลูกและก็ลูกพี่น้องร่วมสายโลหิตกันนะคะนี่ไม่อนุญาตแต่กรณีอากับหลานนี่อนุญาต
อืม
อืม
ทางกฎหมายอนุญาต
ไม่ได้ห้ามไว้ไม่ได้ห้ามไว้
ไม่ได้ห้ามไว้นะคะฉะนั้นสามารถแต่งงานได้แต่เรื่องมีลูกนี่ควรจะไปคุยกับคุณหมอซะก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะคุยกันดูซิว่าตัวเองมีโรคอะไรและโอกาสที่จะเกิดกับลูกเนี่ยโรค
อืม
ครับ
อะไรมั่ง